ครับก็มาพบกับผมนะครับ มาทำหน้าที่พรีวิวลำโพง Polk Audio Signature Elite ES20 พูดถึง Polk เนี่ยประวัติศาสตร์จารึกไว้เลยว่าแมทธิว พอล์กเนี่ย กับเพื่อนอีกสองคนนะครับ สมัยตั้งแต่จบ Johns Hopkins University ใหม่ๆ ก็มีแมทธิว พอล์กคนหนึ่ง จอร์จคอฟเฟอร์คนหนึ่งแล้วก็แซนดี้กรอสอีกคนหนึ่งสามคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็มาก่อตั้ง Polk Audio ด้วยกัน แมทธิว พอล์กเนี่ยมีความคิดดีๆนะครับ หลายอย่างในการออกแบบลำโพง ส่วนจอร์จคอฟเฟอร์เนี่ยทำหน้าที่ออกแบบตู้ลำโพง cabinet ไป ส่วนแซนดี้กรอสก็เลิกรับเรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยจุดเด่นของ Polk Audio ก็เลยอยู่ที่แมทธิว พอล์กเป็นหลัก แมทธิว พอล์กเนี่ย เคยออกแบบลำโพงจนกลายเป็นออกแบบลำโพง Polk Audio ไว้เนี่ยจนขึ้นชื่อลือชากลายเป็นตำนานก็คือ ระบบ SDA นะครับ Stereo Dimension Array เอาไว้ ซึ่งลำโพงของ Polk เนี่ยมีแนวคิดว่าลำโพงสเตอริโอใช่ไหมครับ มันมีลำโพงซ้ายลำโพงขวา ทีนี้ลำโพงซ้ายก็เปล่งเสียงออกมาลำโพงขวาก็เปล่งเสียงออกมา แต่ระยะของลำโพงกับผู้ฟังมันห่างกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เสียงของลำโพงซ้าย จะออกมาปนกับลำโพงขวาลำโพงขวาออกมาปนกับลำโพงซ้ายที่ตำแหน่งนั่งฟัง ตรงนี้เราเรียกว่า cross talk พอเกิด cross talk ขึ้นมา การรับรู้ image ต่างๆ การรับรู้ detail ต่างๆ ก็จะมีการ ทั้งในแง่ของ หักล้างกันทั้งในแง่ของบวกกัน นะครับ ก็ทำให้ความผิดเพี้ยนทางเสียงหรือการรับรู้เนี่ยมันไม่แจ่มชัดชัดเจน SDA ของ Polk ก็จะทำหน้าที่หักล้าง cross talk นี้ไป นะครับ อันนี้กลายเป็นจุดเด่นกลายเป็นตำนานที่ขึ้นชื่อลือชาของ Polk Audio มาเลย จุดเด่นของ Polk อีกอย่างก็คือว่าทำลำโพงดีให้ถูกนะครับ คือก็ทำปริมาณเยอะๆ ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็จะลด cost ลง แล้วของเขาเนี่ยก็จะมี research นะครับ เป็น R&D ที่ทรงอานุภาพมาก เพราะนั้น Polk ก็เลยสามารถที่จะทำลำโพงที่ไม่ไกลเกินคว้า ในขณะที่ลำโพง มีคุณภาพเสียงที่ดี อย่าง Signature Elite ES20 ที่เรามาพรีวิววันนี้ ก็เป็นลำโพงในซีรีส์หนึ่ง ซึ่ง ถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าลำโพงรุ่นนี้ลำโพงซีรีส์นี้แม้จะเป็นตัวเล็กๆ เป็นวางหิ้งเล็กๆ ก็ไม่เล็กนักอะแต่ว่าเป็นรุ่นเล็กนะฮะ ของ Bookshelf ให้เสียงเบสที่เกินตัวมาก รวมทั้งลักษณะของเสียงแหลมที่มีละเอียดรายละเอียดระยิบระยับ ฟังดีมากเลย จุดประสงค์ของเขาเนี่ยจริงๆก็ออกประสงค์จุดประสงค์มันก็ออกแบบมาตอบรับกับความเป็น ระบบ home theater คือออกรับมาให้กับรับกับ DTS Dolby Atmos อะไรต่างๆ แต่ทางผมเนี่ยเอามาใช้ในการฟังเพลง ก็ตอบรับกับ detail เสียงได้ดี ได้ดีเลยทีเดียวเบสเบิร์ดนี่เกินตัวเลย ทีนี้ก็จะมาว่ากันถึงสเปคคร่าวๆนะครับElite ES20 เนี่ยก็เป็นลำโพงแบบ 2 ทาง ตัว driver เสียงต่ำเนี่ยก็จะมีขนาด 6.5 นิ้วนะครับ ตัวกรวยลำโพงไดอะแฟรมเนี่ยก็จะเป็นแบบ mica reinforced polypropylene Dynamic Balance นะครับ ซึ่งหมายถึงว่าอะไรครับ ซึ่งหมายถึงเป็นวัสดุโพลีเป็นเนื้อพลาสติกโพลีโพรพิลีน แต่ว่ามีการเจือ สารไมก้าเข้าไปเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง คือไมก้าเนี่ยมันเป็นแผ่น เหมือนแร่ใยหินน่ะ พอเสริมเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีความแกร่ง นะครับ เหมือนกับเรา ใส่เหล็กเข้าไปในซีเมนต์มีความแกร่ง แต่ว่าไมก้าเนี่ยมวลมันเบา ก็จะได้ทั้งความแกร่งแล้วก็มวลเบานะครับ ส่วนตัวขอบรอบลำโพงเนี่ยก็จะเป็น surround เนี่ยก็จะเป็นบิวทิวคือเป็นยาง เป็นยางธรรมชาติซึ่งมีอายุการใช้งานยาวนาน ไม่แข็งไม่กระด้าง ในขณะที่ตัว tweeter เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า Tellurene Hi-Res Dome Tweeter ขนาด 1 นิ้ว เจ้า tweeter ตัวนี้ขนาด 1 นิ้วเนี่ยเป็น tweeter ที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ สำหรับรองรับกับ High Definition โดยเฉพาะ ไม่น่าแปลกใจครับที่ตัว Elite ES20 เนี่ยตอบสนองความถี่ต่ำได้ตั้งแต่ 41 เฮิรตซ์ขึ้นไปจนถึง 40,000 เฮิรตซ์เพราะ tweeter ตัวเนี้ย ไปได้สูงมากเป็น High Res เลย ความฉับไว Sensitivity 86 dB นะครับ ความไว 8 โอห์ม รองรับกำลังขับได้สูงสุด 125 วัตต์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำของเขาก็คืออยู่ที่ตัว power port เทคโนโลยี ซึ่งให้เสียงต่ำที่ มีความหนักแน่น มีความพลัง มี resonance ที่ต่ำ อันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวตู้เนี่ยบอกแล้วว่าตัวตู้นี่Polk เชี่ยวชาญมาก ก็เลยใช้เป็นลักษณะของ non resonant MDF cabinet นะครับ เป็นไม้ MDF แต่ว่าเขาเสริมโครงสร้างอะไรต่างๆจนกระทั่งมันไม่มี resonance เลยไม่มีเสียงที่ color ออกมาปน ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือว่าไอ้ตรงหน้ากากลำโพงเป็น grille เนี่ย เขาใช้เป็นลักษณะออกแบบมาโดยที่สามารถที่จะ แปะติดอยู่กับลำโพงคือไม่ต้องถอดเวลาเราฟัง เสียงสเตอริโอเนี่ยเราไม่ต้องถอดหน้ากากออกเหมือนลำโพงที่เราจะต้องมานั่งใส่ใจกับเรื่องของ หน้ากากลำโพง เพราะว่าอันนี้เขาเป็น anti deflection magnetic grill นะครับ คือเป็น grille ที่แปะอยู่บนตู้ลำโพงโดยที่เป็นระบบแม่เหล็ก แต่ว่า Anti Diffraction คือมันจะไม่มีลักษณะของการ สะท้อน มุมสะท้อนในขณะที่เสียงวิ่งผ่านตัวหน้าต่างไป ด้านหลังเป็น Binding Post แบบ 5 ทาง ซึ่งรองรับสายเปลือยได้ถึงขนาด 10 AWG เลยทีเดียว Dimension ของตัวลำโพง ES20 ก็คือกว้าง 8 เศษ9ส่วน16 นิ้ว สูง 14 เศษ3ส่วน4นิ้ว และลึกเข้าไป 13 13ส่วน16 นิ้ว น้ำหนัก 17 ปอนด์ นะครับ เป็นลำโพงอีกรุ่นหนึ่งของ Polk ซึ่ง บอกตามตรงเลยว่า ออกแบบมาเพื่อรองรับกับยุคสมัย High Resolution จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเอาดูตัวนี้มาซื้อเพื่อดูหนัง แล้วต่อไปเอาไปใช้กับลำโพงเพื่อดูหนัง นะครับ ก็จะได้ทั้งดูหนังและฟังเพลงในหนึ่งเดียว แล้วก็ คุ้มค่ามากตรงที่ราคาไม่ไกลเกินกว่าและเสียงดีนะครับ ก็ Polk Audio เป็นลำโพงหนึ่งซึ่ง มีตำนานเล่าขานมาช้านาน ก็ ลองรับฟังดูแล้วกันนะครับ ว่าจะถูกหูถูกใจ กันไหมสำหรับ Signature Elite Series นะครับ